สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
กูมาหาเจ้านายมึง เจ้านายมึงอยู่ไหม
อยู่ค่ะ ได้นัดไว้หรือเปล่าคะ
ถามมากว่ะ นี่มึงรู้ไหม ว่ากูเป็นใคร หลีกไป
อะไรของเขาเนี่ย
ผมรับรองนะครับ ว่าผมหาเงินมาหมุนทันแน่นอนครับ
แต่คุณพูดอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ คุณนัท
อ๋อ คุณช่วยให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ คือ
เฮ้ยนัท ทีหลังหัดบอกพนักงานของมึงด้วยนะ ว่าพี่เป็นใคร กว่าจะเข้าถึงตัวมึงได้ แม่งลำบากลำบนชิบหาย ถามโน่นถามนี่อยู่ได้ น่ารำคาญชะมัด ว่าแต่ นี่คุยอะไรกันอยู่เหรอ ดูท่าทาง ซีเรียสกันจัง
เอาเป็นว่า ผมให้โอกาสคุณอีก1 อาทิตย์แล้วกัน
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณก้อง ขอบคุณนะครับ
ว่าไง เอ็งจะบอกพี่ได้ยัง ว่าไอ้หมอนั่น มันคุยอะไรกับเอ็ง
ไม่มีอะไรครับพี่ เขาก็แค่มาคุยธุรกิจกันนิดหน่อยครับ
แล้วทำไมมันถึงบอกว่า ให้เวลาเอ็ง1 อาทิตย์ด้วยวะ เหมือนกับมันกำลังยื่นคำขาดอะไรให้เอ็งสักอย่าง
อ๋อ เขาเอาโปรเจกต์มาให้ผมทำครับ เขาบอกว่าต้องเสร็จภายใน1 อาทิตย์ครับ
โกหกไม่เนียนเลยนะน้องพี่ เอ็งเป็นน้องของพี่ พี่มองตาเอ็ง พี่ก็รู้แล้วว่าเอ็งกำลังมีปัญหา
ไม่มีอะไรจริงๆนะครับ
ถ้าเอ็งยังเห็นพี่เป็นพี่อยู่ บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้
ก็ได้ครับ คือผู้ชายคนนั้นเขามาทวงส่วนแบ่ง ที่ผมไปทำโปรเจกต์ร่วมกับเขาไว้ โปรเจกต์ที่เราทำร่วมกันขาดทุนครับ ผมก็เลย
นั่นไง ว่าแล้วเชียว อ่ะ ในบัตรเนี่ยมีเงินอยู่4 ล้านบาท เองเอาไปหมุนก่อน
พี่ชาติเตรียมเงินไว้ผมได้ยังไงครับ ผม จะไม่ทันบอกพี่เลยนะว่าผมร้อนเงิน พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
เอาเถอะนะ พี่รู้ก็แล้วกัน เอาเงินนี้ไปหมุน แล้วไม่ต้องพูดมาก
ขอบคุณมากๆเลยนะพี่ พี่นี่ดีกับผมจริงๆเลย ไว้ผมจะหามาคืนนะครับ
เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบคืนหรอก แต่ พี่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรเหรอครับพี่
พี่เอาเงินให้เองยืม4 ล้าน เองต้องคืนให้พี่5 ล้าน
อะไรนะพี่
พี่เอาเงินให้เองยืม4 ล้าน เองก็ต้องคืนให้พี่5 ล้าน ถึงเองจะเป็นน้องชายของพี่ แต่พี่เอาเงินให้เองยืม มันก็ต้องมีดอกเบี้ย เข้าใจ
ได้ได้ครับ ผมเข้าใจ ยืมเงิน มันก็ต้องมีดอกเบี้ยอยู่แล้ว
ดี ในเมื่อเองเข้าใจแล้วก็ดี พี่กลับก่อนนะ
อืม เรียบร้อยดีนี่
ขอบคุณค่ะ คุณนัทคะ
หืม
วันนี้ตอนที่ฉันมาทำงาน ฉันเห็นผู้ชายคนที่เหมือนมาเฟีย ที่มาหาคุณนัทเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะชื่อ คุณชาติค่ะ
คุณชาติ คุณชาติเขาทำไมเหรอ
ฉันเห็นเขาแต่งตัวเหมือนพวกพนักงานส่งอาหารนะคะ ไม่อยากเชื่อเลย ก่อนหน้านี้ยังแต่งตัวดูดีมาโวยวายใส่ฉันอยู่เลย แต่ตอนนี้ตกอับซะงั้น ชีวิตคนเราไม่แน่นอนจริงๆ
พี่ชาติ
โอ้ยเป็นคนส่งอาหารเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันแฮะ กว่าจะได้พัก ดื่มน้ำหน่อยดีกว่า อากาศ ร้อนจริงเลยเว้ย
พี่ชาติทำไมพี่ถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
โถ่ไอ้นัท พี่ก็ดื่มน้ำไง ถามโง่ๆไม่เห็นเหรอพี่กำลังดื่มน้ำอยู่
ทำไมพี่ถึงกลายเป็นคนส่งอาหารไปแล้วล่ะครับ ธุรกิจของพี่กำลังไปได้สวยไม่ใช่หรอ
เคยไปได้สวยแต่ตอนนี้ ไม่แล้วว่ะ
พี่บอกผมมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าเมื่อ3 เดือนก่อนพี่เอาเงินจากไหนมาให้ผม
ก็ <laughs> จากธุรกิจของพี่ไง เอ็งก็รู้ว่าตอนนั้นน่ะธุรกิจของพี่กำลังไปได้สวย
เหมือนที่พี่เคยบอกผมว่าผมโกหกไม่เนียน ตอนนี้พี่เองก็โกหกไม่เนียนนะครับ พี่บอกผมมาเถอะนะ ว่าพี่เอาเงินจากไหนมาให้ผม
ก็ได้ พี่ขายบ้าน แล้วเอาเงินมาให้เองอ่ะ
ขายบ้าน ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้ล่ะครับ
ก็พี่เป็นห่วงเองนี่ พี่รู้ ว่าบริษัทของเอง กำลังเจอปัญหา พี่ก็ต้องช่วยเองสิ ก็ แบบว่า พี่ช่วยน้องอ่ะเคยได้ยินไหม พี่ว่าเราเลิกคุยเรื่องนี้กันดีกว่า อ๋อ ส่วนเรื่องเงินน่ะ เอ็งมีเมื่อไหร่ ก็ค่อยคืนพี่แล้วกัน เอ็งไม่ต้องกังวล พี่ไม่รีบใช้เงินหรอก อีกอย่าง พี่ก็ไม่ทวงด้วย
พี่ไม่กังวลแต่ผมกังวล
อะไรของเองเนี่ย จะขึ้นเสียงเพื่อ โอ้ อะไรวะ
นี่ครับ ในบัตรนี้มีเงินอยู่7 ล้านบาท พี่เอาคืนไปเถอะนะ ส่วนเงินที่เกินมา ถือว่าเป็นดอกเบี้ยก็แล้วกัน
เองมีเงินคืนให้พี่เยอะขนาดนี้แสดงว่าบริษัทของเองโอเคแล้วใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ ตอนนี้บริษัทของผมโอเคแล้วพี่
พี่ดีใจกับเองด้วยนะเว้ย พี่ว่าแล้วน้องพี่คนเนี้ยเก่งที่สุดเลย ไหนลองเล่าให้พี่ฟังดิ ว่า3 เดือนที่ผ่านมาบริษัทของเองกำไรเท่าไหร่
พี่ชาติลองทายดูสิครับ
30 ล้าน งั้นก็50 ล้านไปเลย
ก็ยังไม่ใช่ครับ
ตกลงมันกำไรเท่าไหร่กันแน่วะ
พี่ชาติฟังผมนะ ในการทำธุรกิจ เรื่องกำไรจะสำคัญก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญกว่ากำไรของบริษัท ก็คือพี่ชายที่แสนดีแบบพี่ ถ้าพี่ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยผมในวันนั้น บริษัทของผมก็คงเจ๊งไปแล้ว ผมขอพูดจากใจเลยนะพี่ ผมดีใจมากที่บริษัทของผมรอดพ้นวิกฤตมาได้ แต่สิ่งที่ผมดีใจมากกว่า คือผมมีพี่เป็นพี่ชาย พี่ ที่ไม่เคยทิ้งน้องคนนี้ ขอบคุณมากๆนะพี่
โห พูดซะยาวเชีย คิดคำพูดนานไหมเนี่ย แล้วพี่ต้องซึ้งและต้องร้องไห้ด้วยไหมเนี่ย
พี่ทำเป็นเรื่องตลกไปได้อะ
<laughs> หยอกหยอกแน่น้องรัก เออ ว่าแต่ นี่เองจะบอกได้ยัง ว่าบริษัทของเองอะ กำไรเท่าไหร่
ไม่บอกครับ จริงด้วย พี่ชาติคิดดอกเบี้ยผมโหดไปนะพี่
พี่ก็ พูดเล่นเป็นงั้นแหละ สร้างแรงกระตุ้นให้เองไง